มาเบิ้ลแน่นอนสำหรับตำลาวนี้ติดเบิ้ล99กับ11นะคะลาวติดเบิ้ล99 11นะคะ ลาวนะคะกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล11แล้วก็99นะคะสำหรับตัวที่ยูชอบนะคะจะเป็น412 41 2 4 1 2 4นะคะก็จะเป็นนะคะ1และ4ค่ะ2ชอบไหมชอบนะคะแต่ว่าเอาตัวนี้ก่อน ยูจะ สำหรับเลขทูบนะคะเลขทูบตำลาวนะคะได้2ได้120นะคะ120นะทุกคนสำหรับตำลาววันนี้นะคะก็จะมีเลขที่ชอบเลยยุ้ยขอเป็น114นะคะ รัฐบาลลาวตอนเย็นยูเอาเลขนี้เลยค่ะยูเอาเลขฝันมาลงนะคะยูไม่ได้แบบอะไรเลยช่วงนี้ ถ้าไม่มาลาวก็ ไปลุ้น รัฐบาลไทย พรุ่งนี้ค่ะโอ้ไม่ใช่วันอาทิตย์เนาะ ลาวนะคะรัฐบาลลาวประจำวันศุกร์วันที่14นะคะ14นะคะเด่นที่1รองที่4นะคะตัวที่ชอบเลยจะเป็น114นะคะตัวเจาะนะคะตัวเจาะอยู่ก็ไปใส่เลขทูบนะคะทุกคนก็จะเป็นเลขทูบนั่นแหละ ยูขออนุญาตสักครู่หนึ่ง ทูบเอามาใส่ชุดเนาะ25 45 45 42 45มันอาจจะมา45ก็ได้งวดนี้เพราะว่างวดก่อน34นะคะ41นี่แน่นอนชอบ0ยังติดอยู่นะ01นะคะ10แล้วก็จะเป็น199/57ก็จะเป็น19นะคะ15 17 19 15 17เป็น15นะคะตัวเจาะเนาะแล้วก็ขีดไปที่19สำหรับหลัก4นะคะ มันจะมี40 40 42วันนี้อ่ะแค่นี้เลย ลาวพัฒนาเด่นที่4รองที่ลาวพัฒนานะคะมี4และ1ฟันรูดที่1แล้วกันนะคะเนาะเคยแบบชอบมากๆแต่เราไปฟันสลับบ่อยขออนุญาตฟันตัวนี้แล้วกันฟัน1รองที่4ตัวเจาะได้ตามนี้ค่ะ อันนี้ตามลาวนะคะ ชอบตัวไหนตัดได้เลยนะคะลาวพัฒนาประจำวันศุกร์นะคะลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ วันนี้วันที่14นั่น มันมา1กับ4ทุกคน ตามลาววันนี้นะคะเด่นที่1รองที่4ตัวเจาะเป็น19คือชอบมากรองแล้วก็ตัวเจาะหลัก4เป็น42 40 45แล้วก็1510นะคะ114เลขทูบ120ตามนั้นกันเบิ้ลตามนี้ค่ะ5 4 3 2 1นะคะขอให้ทุกคนโชคดีได้โชคได้ลาภร่วมกันสำหรับใบเต็มนะคะก็ตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปเขียนสวยๆให้สำหรับยำแหนม สำหรับยำแหนมนะคะ วันนี้ยำแหนมยูเอาเลขฝันมาลงนะ ถ้าเลขฝันตัวนี้ไม่มาน้อยไม่มาลาววันนี้ก็คือลุ้นรัฐบาลไทยวันอาทิตย์เลยนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าเยอะมากนะคะ รัฐบาลนอยนะคะ เด่นที่ 4 น้องนอย นอยนะคะสำหรับนอยนะคะ หรือยำแหนมนะคะ เด่นที่ 4 และ 9 นะคะ เด่นที่ 4 และ 9 เด่นที่ 4 และ 9 ไปที่ 40 เด่นที่ 42 แล้วก็ 46 ตัวเน้นค่ะ แล้วก็ 48 ตัวรอง 3 ตัว 1 4 9 จบ คือมันไปแต่เลข 4 นะวันนี้ แล้วแต่แม่แม่ชอบเลยนะคะ แล้วก็ทำเต็มที่แล้วนะคะเนาะนี่เลยขีดให้ แคปใบนี้เลยนะคะอยู่แบ่งปันให้ฟรีๆขอให้โชคดีนะคะ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาร่วมกัน มีทุกข์ก็ให้มันหมดไปนะคะ ขอให้มีแต่รวยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะนอยฟันที่ 4 ลงที่ 9 นะคะนอยพิเศษปกติ VP เดี๋ยวอยู่ไปเจอกันนะคะ เดี๋ยวฝากแอดมินน้ำรูดแล้วกันเนาะนอยพิเศษนะคะ ว่าจะไป4ไป 9 เดี๋ยวดูหุ้นก่อนนะคะ วันนี้ตามเราก็ตามนี้เลยขอให้ทุกคนโชคดี โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยกันนะคะ ผิดพลาดประการใดอยู่ขออภัยอย่างสูง ระวังมิจฉาชีพมาวางลิงก์นะคะ ระวังมิจฉาชีพมาวางลิงก์